สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาเพาะ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ผักคะน้าฮ่องกง อันนี้เป็นผักชีนะคะ เมล็ดผักชี เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมจะซื้อถุงใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าปลูกขายแต่วันนี้จะมาปลูกใส่หลุมถาดแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ปลูกขายนะคะ จะปลูกแค่ไว้พอแค่กิน ปลูกต้นใหญ่ๆ สองสามต้นก็พอผัดหนึ่งเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกลงถาดหลุมเพาะเม็ดกันไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นดีหรือไม่ขึ้นดีนะคะ เขาบอกว่าหมดอายุเดือนสิบสองพศหกสี่นะคะอันนี้เราจะแบ่งปลูกนะคะ จะแบ่งปลูกไม่มากนะคะ ถ้าซองเหลือ เมล็ดพันธุ์เหลือแบบนี้นะคะ ถ้าเขาขึ้นดีนะคะ ใส่ถุงพลาสติก ผูกปากให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราก็จะโรยลงมาในถาดหลุมเพาะแบบนี้นะคะถ้าเขาขึ้นดีเดี๋ยวเราจะเอาลงแปลงปลูกนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมปลูกเยอะๆ บ้านไร่วังพยอมจะใช้หว่านเลยนะคะ ต่อหนึ่งซองนี่ก็จะได้ประมาณสองแปลงนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวห้าเมตรนะคะปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ ตอนนี้ผักเกษตรกรบอกถูกมากๆ แต่คนที่ซื้อกินบอกว่าตอนนี้ผักแพงมากๆนะคะ ตอนนี้ในท้องตลาดผักคะน้า ผักคะน้าฮ่องกงแบบนี้นะคะ กิโลละสี่สิบบาทนะคะแต่คนปลูกบอกว่ากิโลละห้าบาท ทำไมเสียดุลการค้ากันขนาดนั้น เนาะ เมื่อเราเพาะลงถาดหลุมเสร็จแล้วเราก็รอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะงอกขึ้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เพาะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะหนึ่งถาดหลุม ก็ได้หนึ่งร้อย สี่ หลุมก็ได้ หลุมหนึ่งก็ประมาณสองเม็ดสามเม็ดนะคะ เดี๋ยวถาดนี้เราก็จะมาเพาะ ผักคะน้าฮ่องกงกันนะคะ กินของไทยใช้ของไทยนะคะถึงจะชื่อออก ทางนอกๆนิดๆนะคะ อย่าไป นิยมกินของนอกนะคะ ของไทยมีให้กินเยอะนะคะตอนนี้ ตอนนี้ต้องปลูกผักกินเองนะคะ ปลูกได้ ก็ ไม่ต้องเสียดุลการค้าซื้อของราคาแพงนะคะ ปลูกแค่พอกินไม่ต้องถึงขนาดขาย ปลูกไว้เพื่อแค่แบ่งลูกหลานก็พอกินนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ โดนกักตัวเก็บตัวกันเป็นแถวเลยนะคะ แต่ทุกคนก็ต้อง ดิ้นรนและสู้ต่อไปนะคะ ปลูกผักกินเองไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องไป ทุกข์ร้อนอะไร ทำใจให้สบายๆนะคะ ส่วนตรงนี้จะทดลองเป็นสองชนิดเลยนะคะ จะปลูกผักชีด้วยนะคะ ผักชีเม็ดใหญ่ๆนะคะ จะทดลองปลูกดูนะคะว่าเขาจะขึ้นไหมแต่เม็ดผักชีนี้บอกก่อนเลยนะคะว่า ต้องประมาณยี่สิบวันนะคะถึงจะขึ้น ถึงจะขึ้นดีนะคะ อะไรพยายามจะใส่ ประมาณ หลุมละสองเม็ดนะคะ ทดลองปลูกก่อนนะคะ ว่าได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวปลูกมาสัมกันกับ โรยเม็ดผักไว้ละยุ่งเลย ตอนนี้เราก็ นำเม็ดลงถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำ ให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ